ครับสวัสดีครับ เจอกับผมช่องเสี่ยสมานฮาตลอด เดี๋ยววันนี้พามาชมที่ดินโฉนด2ไร่เกือบ2งานพี่ เจ้าของขายยกแปลง 850,000 บาทพี่โฉนดคุดแดง ที่สวยแล้วครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลห้วยป่าหวาย แต่ถ้าเกิดจะเข้าทางมาจากถนน พหลโยธินเนาะวิ่งเข้ามาเส้น ที่จะไปท่าเรือฮะสี่แยกตรงห้วยบงฮะห้วยบงเข้ามาประมาณ9กิโลฮะแล้วมาถึงวัดหนองฐานเหนือฮะเข้าแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยฮะคิดเลี้ยวเข้าประมาณสักกิโลครึ่งก็จะถึงแปลง อันนี้ก็เข้าได้2ทางฮะถ้าเลยไปก็วิ่งเลาะเส้นคันคลองมาเลยฮะแล้วก็เลี้ยวเข้าแปลงมาประมาณสัก300 เมตรก็ถึงแปลงแล้วฮะ
Okay.
อันนี้ที่ถูกมากครับ เจ้าของต้องการจะขายฮะ คือเขา เดือดร้อนฮะเรื่องการเงินเนาะตอนนี้ก็เปิดที่ราคาเหมาทั้งหมดเลยพี่2 ไร่ 1 งาน87 ตารางวาก็จะ เกือบ1 ไร่ 2 งานอะเนาะ1 ไร่ครึ่งยกแปลงถูกฮะพี่ตกไร่ละ300,000กว่าบาทฮะ ไม่แพง อันนี้เหมาะที่อยู่ทำอาศัยฮะก็จะเป็นพื้นทุ่งนาเงี้ยแต่ตรงนี้ฮะตรงนี้ที่ทางที่ผมเนี่ยฮะ ก็จะเป็น เป็นทางสาธารณะ ที่ในโฉนดระบุแล้วฮะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้าน 4-5 หลังที่เข้าในซอยนี้มา เข้าไม่ไกลฮะจากคอนกรีตเข้ามาเลี้ยวประมาณสัก150 เมตรก็ถึงแปลงแล้วฮะ
Okay.
อันนี้น่าสนใจฮะ แปลงนี้ครับถูกที่สุดแล้วครับถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าแถวข้างนอกนี่ก็ ในย่านนี้ก็5-6 แสน 4-5 แสนหมด มีแปลงนี้ฮะ300,000 กว่าบาทถูกฮะยกแปลง 850,000 1 ไร่ไม่ใช่2 ไร่ 2 งานครับอันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมฮะด้านนี้ฮะด้านบุมแดน นี่ฮะด้านนี้ก็ จะติดด้านหน้าทางสาธารณะฮะประมาณโดยประมาณอันนี้ผมกะโดยสายตาน่าจะอยู่ประมาณสักร่วมๆ60 เมตรครับร่วมๆ60 เมตรไปถึงรถนะฮะอันนั้นคือแดนแรกฮะติดทางสาธารณประโยชน์ ตรงหน้ารถพอดีเลยครับตรงหน้ารถพอดีเลย นะฮะ ตรงหน้ารถขวามือของภาพ แล้วก็เป็นคะนา ที่เป็นคะนาก็คือแดนเลยฮะ แล้วก็ยาวไปหาด้านหลังครับ ยาวไปหาด้านหลังเลยครับตามคะนาไปเลยครับ ครับอันนี้ก็น่าจะกว้างรวมๆ50 เมตรนะ
Okay.
50 กว่าๆก็น่าจะเกินพอท้ายแปลงครับท้ายแปลงก็จะเป็น วิวภูเขาฮะ ตอนนี้ก็มองเห็นแบบ
ตก
คือหมอกมันลงอะเนาะ
ปลา
เช้าฮะมาถ่ายเช้ามืดฮะ <laughs> หมอกก็จะนั้นฮะ
ตก ปลา
อันนั้นก็จะวิวภูเขาแล้วฮะ วิวเขาแบบโอ้มองเห็นชัดเจน นี่ครับ ใกล้วิวเขาด้วย
ตก ปลา
น้ำไฟ ถึงที่พอดีครับถึงที่พอดี น้ำไฟถึงที่พอดี้
ได้ปลาแล ว
สนใจครับสนใจ แปลงนี้สนใจครับติดต่อครับนัดดูที่ได้ทุกวัน
0 9 3
ถูกครับถูกสุดผมขอบอกเลย ยกแปลง
0
850,000 บาท2 ไร่ 2 งานครับโฉนดคุดแดง ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมาเจอกันแปลงหน้าครับมีอีกหลายแปลงครับสวัสดีครับ